กราบสวัสดีครับอยู่กับผม 14K นะครับวันนี้ก็มา solo rank หญิงเหมือนเดิมครับผม สู้ทีมหา 16 ดาวครับผม แว่นยืนเล่นนะครับตอนเนี้ยชนเล่นกับทิริครับผม รุ่นกับไอเทมพลังแฝงเนี่ยผมขึ้นไปให้ต้นเกมนะครับ อัพหนึ่งนำนะครับตัวเนี้ย โลมเขาเป็นคิดซิกครับผม เมดเราเป็นปูไฟนะ จังเกิลเราเป็นทุเรนครับผม ออฟเลนเป็นยีน่านะ ต้องเล่นต้นเกมให้มันได้ครับเรา ในสแต็กเนี่ยที่ลีก็ป้อมเลยนะ ต้นเกมเราไว้ชิวกับมันเลยครับแต่เลทเกมเราแบบโมนาไว้กับระยะมันนะ ปูไฟแล้วเปิดแล้วฟิกเลยนะ ผมเอาสุดอย่างงี้อ่ะยังบ่ซีด้วย เวล2ฟิกแล้วไม่เหลืออะไรครับผมเรียนอ่ะ เฮ้ยดึงแม่นจริง เปิดดิผมสอนนะ ฟิกเลย น่าจะได้อยู่นะผม โอเคครับผมได้มา2คิวนะต้นเกมสวยจัด เอาเลือดป้อมน้อยแล้วกันครับผมนี่เลียตาย ป้าก็น่าจะฟาร์มไปจบบนนะ อ้าวกำลังจะถามหาโลมมาพอดี เหมือนจะพลาดนะผมมาแถมโอเคครับ สวยจัดเลย แบ่งคิวให้โลมด้วย นัวมังกรกันยับผม ว่าแต่ผมมารีเลือดกันนัวกันเลย ไม่รู้จะไปทันไหมนะ จะพยายามครับเพื่อนๆ มาเลยจ้า ตันไปหนึ่งทีโอเคได้มา1คิวครับ เอาคนก่อนละกันครับเรียบร้อยนะตัวเนี้ยฟิกเกอร์ไปแล้วนะ มดตรีครับผมในนาทีที่3ครับ หรือ2นะ2นะ ในป้อมด้วยนาทีที่2โคตรตึงอ่ะ ทีมตานี่เหมือนกดหาเลยเฮ้ย เวอร์เกินไปหรือเปล่าโซโล่นะเนี่ย เวทด้วยโคตรตึง มาดิมาดิมีสแต็กนะ มีสแต็กนะมีสแต็กนะ ล่มไปดิ เฮ้ยล่มเขาเอาสุดรอฟิกเกอร์แป๊บมาดิ มาดิครับไหวครับไหวชิวครับไหวชิว
ป้อมเลนดักของ
โอ้เกมเร็วจริงครับ พอดีผมได้วอร์มมือก่อน รีซีซั่นนะ ซีซั่นหน้านี่ผมน่าจะ ยิบแครี่รัวๆนะครับผมเล่นโตแบบ เล่นเป็นเมนเลยครับผม ซีซั่นหน้าผมน่าจะลงคลิปแบบแครี่ยาวๆเลยครับ ต้นซีซั่นนะ น่าจะดันแรงครับดันดาวไปเรื่อยๆครับผม น่าจะสลับไปบนเลยนะผม อยู่ล่างเหมือนจะเหงาป้อมแตกไปแล้วไปเอาข้องกันหาซนนะผมมาเกมนำจริง 10-0 เลยสกอร์คิว ทีมตึงเกิน พี่หน้าไปล้างครับผม เล่นโหดขนาดนี้คงไม่ต้องพิมพ์บอกนะ <laughs> เนี่ยรู้งานครับรู้งาน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อันติพร้อมแล้ว นี่อ่ะปูไฟตัวเปิดเลยเนี่ยตัวหยั่วเลยโจมตี เป็นแค่นี้ดูป้อมกันนะครับผมให้เพื่อนตีไปเลยนะ เนี่ย สมมุติถ้าเราแพ้ไฟเนี่ยนะ เราก็ได้ป้อมครับผม เหมือนจะอยากได้อีก หวาแหละ ที่มีแท่งให้เลยนะ โหดจริงโรมตัวเนี่ย โอเค เล่นง่ายเลยครับตาเนี่ย 14-1 นะยีหนาเรา โดนดาวไปแล้ว แทงให้หน่อยครับผมสวยครับ ชี้ เอ้ยที่โหมดเกินไปอะทุกคนว่าอยากเชื่อเลยว่ากดโซโล่มา ปกตินี่โซโล่จะตึงๆมือหน่อยๆนะแต่ตานี่มันชิวจัง แปลกๆแหละ ยังไง มาดิ ไหวชิว 4-2 อะครับมาดิ ต้นเกมอะครับพิกเกอร์ใส่ด้วยอะ ทำได้แค่ต้นเกมนี่นะครับเลทเกมมันคงจะมาวิ่งหนีแบบนี้นะ เสียฟิกด้วยนะสวย สองคนไหวชิวอะกับตีมี่อะ โอ้ทุกอย่างเป็นของเราหมดเลยครับตอนเนี้ย ไอ้แม่งคนดูดูกับเหมือนฟิลมันดูแข่งครับผม <laughs> เกมสโลบอล ในแข่งกับยิบมาแก่บ่อยนะครับผมทิลิมาแก่แว่นนะ ต้องดึงไปเลทให้ได้นะครับ ถึงแก่ได้นะต้นเกมมันอาจจะแก่ไว้ <laughs> แว่นมันแรงจริงหูโปกสามสยองกึ๋ม ตัวเลยเพื่อนไหวชิว นี่อ่ะยิ่งง่ายๆเลย โอ้ยคลิปเบิด
ป้อมเลน ถูกโจมตี
คลิปหมดเราก็เล่นล่างต่อครับผม ต้องระวังมันบินชน เฮ้ยมันขี่ชนนะ บินชนอะไรเนี่ย ต้องดูดีๆครับใบจานตัวอันตราย ต้นเกมถึงกลางเกมเราดูใบจานไปก่อนครับ เลทเกมเราถึงดูยานนะ ยานมันน่ากลัวครับเลทเกม โอ้ตีหมี่ตึงจริงไปไรผมยิงปอมนะ ยานหล่มครับ เนี่ยต้องดูใบจานเนี่ยบอกแล้ว ซุปหน่อยเพื่อน เฮ้ยสวย สวยเกิน สวยเกิน จาน โซโล่นะเนี่ย โห ได้ไงครับจอนนี่ <laughs> ผมรอด โอ้ยเกือบโดนชัดดาวน์แหละ เสียขวัญเลยเมื่อกี้เนี่ย มาแล้วมันต้องขี่เลนผมมาสักไฟหนึ่ง โดนจนไหน สแต็กน่าจะมาถึงป้อมกลางนะ โอเคครับ ได้2ป้อมเลยนะ ต้องถอยครับ ดูแข่งมาเยอะ <laughs> ได้ป้อมแล้วต้องถอยครับ ดูมาเยอะ ดูมาเยอะ ขอเพื่อนปูไฟ โอเค 7 นาทีนะ ไปอยู่แล้ว ป้อมหมด เหลือ1ป้อมมา7 นาทีอะ ฟิลเหมือนกดหาครับ ที่ไหนๆโซโล่นะ ประสบการณ์แครี่ 7,000 ตาครับ โลมนี่บ่รู้กีตานะ แต่เล่นแบบดีจริง หาเล่นหาโซนไปหมดครับผม ยานโพลางนะ อีน่าน่าจะปิดครับ บ่ต้องถึงเราไปยิงก็น่าจะตุยนะ เกมนำขนาดนี้ 19-1 เลย ไปเพื่อนเฉิดฉายบ้างครับผม
ส่งออกไปแล้ว
โอเค ปลามันตุยนะ เพื่อนติ๊กข้องนะ
โจมตี Dark Slayer
ผมกะว่าข้องน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีนะ
รวมตัว
แล้วก็ปล่อยบนแล้วก็จบกันเลย น่าจะจบได้แหละ ปูไฟตัวเปิดประจำตี เฮ้ย ไม่ใช่ดี ประจำตานี่ไหม ไม่ใช่แล้ว ปล่อยบนเลยนะสวยจัด
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
นานๆทีครับ โซโล่แรงจะเจอทีม เล่นดีทุกตำแหน่งขนาดนี้ สกิลหนึ่ง 5 วินะ กดธนูยิงป้อมเลยครับ เนี่ย 3 ทางแล้ว พลิกก็ต้องตามครับ เหมือนเล่นน้ำกันมาทุกวันนะผมกับตีหมี่ตาเนี้ย นี่ซอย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  ซอยจุครับ ซอยจุ ซอยจุครับ ซอยจุ หล่มไป3 4 ไหนมา3คิวครับก่อนจบ โอ้โหชิวเกินตานี่ยิ่งแบบมั่นเลย คอมโบตีหมี่แว่นครับผมลองเอาไปเล่นดูนะปูไฟด้วยอีกตัว ถ้ากด2กด3นะ โหดจริงครับคอมโบเนี่ย โหดจริงครับโหดจริง โซโล่แรงจริงๆนะครับผมเนี่ยไม่ได้โม้ด้วย57ดาวแล้ว MVP นะจะเป็นตีหมี่นะ มาเนี่ย เล่นดีจริงครับ แต่ไม่ใช่เม็ดนะ อาจจะเม็ดโล่มหรือเปล่าโหดจริง ในป้อมช็อตใดผมก็ตามทุกช็อตเลยนะ ในต้นเกมน่ะ ที่มีคิวไป6คิวเลยเลยโหสุดจัด โซโล่แรงต่อเลยครับผมมาเจอกันคลิปหน้านะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดตะลิงกดแชร์ กดติดตามเลยนะครับผมช่วงนี้นะจะลงแต่แครี่นะครับผมซ้อมมือด้วยแหละ มันจะรีแรงด้วย ไปเจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปหน้าก็จะเป็นแครี่อีกแล้วครับผมเอ้ย ช่วงนี้ซ้อมครับผม ต้นนี้สั่นกันนะจะตึงกันนะรีแรงวันที่10ครับไปแล้วครับผมเจอกันครับเจอกันคลิปหน้านะ เจอกันครับ